ไปถึงจุดยุบสภา
ซึ่งเดี๋ยว ผมกลับมาถามอีกครั้งหนึ่งว่าระยะเวลาที่พอสมควรตรงนี้ มากน้อยแค่ไหนแล้วระหว่างทางตรงนี้การตั้งคณะกรรมการศึกษาการแก้ไขรัฐธรรมนูญพรรคประชาธิปัตย์หรือว่ารัฐบาลเองจะถูกแรงเสียดทานอะไรบ้างจนอาจจะทำให้การยุบสภามันเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คิดหรือเปล่าสักครู่กลับมาถามคุณบัญญัติกันต่อนะครับ
บริษัทไทยยูนิคคอยเซ็นเตอร์จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์สแตนเลสคุณภาพสูงครบวงจรรายใหญ่ที่สุดในประเทศไทยทั้งแผ่นสแตนเลสขัดเงาลายขนแมวเส้นผมเงากระจกสำหรับงานเฟอร์นิเจอร์ท่อเฟอร์นิเจอร์ท่ออุตสาหกรรมพลังงานอาหารน้ำตาลและน้ำแข็งด้วยกระบวนการผลิตที่ใส่ใจในทุกขั้นตอนตั้งแต่การตรวจสอบเกรดวัตถุดิบด้วยเครื่องสเปกโตรมิ เตอร์การเชื่อมประสานเนื้อโลหะด้วยการเชื่อม3หัวเชื่อมการอบ dry annealing ไม่ต่ำกว่า 1,040 องศาเซลเซียสจึงทำให้ท่อคงทนแข็งแรงไม่เป็นสนิมและบริษัทได้สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ในรูปแบบเสาไฟฟ้าสแตนเลสรายแรกในประเทศไทยด้วยคุณสมบัติเด่นคงทนสวยงามล้ำสมัยรักษาง่ายไม่กลัวลมทะเลและไม่ก่อมลพิษผลิตภัณฑ์ทุกประเภทได้รับการตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานด้วยเครื่องมือทันสมัยได้รับการรับรองมาตรฐานคุณภาพมอก.และ ISO 9001 2000 บริษัทไทยยูนิคคอยเซ็นเตอร์จำกัดมหาชนอุตสาหกรรมสแตนเลสคุณภาพมาตรฐานเป็นหนึ่ง
ความแตกต่างของคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องที่ดูหน้าตาเหมือนกันอยู่ที่คุณเลือกที่จะใช้มันอย่างไรเลือกที่จะใช้มันสร้างเกมเพื่อผู้เล่นอีกเป็นล้านล้านคนหรือจะเป็นเพียงแค่ผู้เล่นเกม เลือกที่จะเป็นผู้สร้างเว็บไซต์ให้ผู้อื่นเข้ามาใช้อีกนับไม่ถ้วนหรือจะเป็นผู้เข้ามาใช้ และหนึ่งในสุดยอดมหาเศรษฐีของโลกเลือกที่จะใช้คอมพิวเตอร์เขียน Windows ขึ้นมา เทคโนโลยีกำหนดได้ด้วยตัวคุณเองคณะเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยรังสิต
ว้าว สีผมสวยจัง ผมนุ่มด้วย
ใช้ Audace Color ครับ มีโปรตีนจากธรรมชาติ ผมจึงนุ่มสลวย
พ่อกับแม่ใช้เป็นประจำ ปิดผมขาวได้สนิท ยาย้อมผมออดาสทำให้ภรรยาผมยังสวยเสมอ
หนังศีรษะมันสาเหตุสำคัญของผมร่วง
ผมดกหนาแบบนี้เพราะใช้ไฟโตแฮทนิกบำรุงหนังศีรษะเป็นประจำครับ
ผมร่วงมากใช้ไฟโตแฮร์โทนิกแล้ว ผมหยุดร่วงและขึ้นหนากว่าเดิม
ไฟโตแฮร์โทนิกสกัดจากสมุนไพรไทยจีนกว่า 30 ชนิด ช่วยบำรุงหนังศีรษะให้ท่านมีผมดกดำ หมดปัญหาผมบาง สมุนไพรไฟโตแฮร์โทนิกไม่มีสารแต่งสีไม่มีสารแต่งกลิ่น เป็นที่ยอมรับจากผู้ใช้ว่าใช้แล้วได้ผลจริง ไฟโตผลิตภัณฑ์คุณภาพกว่า 10 ปี 02 385 8233-6
เมล็ดข้าวทุกเมล็ดล้วนบ่งบอกเอกลักษณ์ของความเป็นข้าวไทย ข้าวหอมมะลิ 100% เกรดคัดพิเศษในถุงสีเหลืองทองหุงอร่อยหอมน่ารับประทาน ข้าวหอมทิพย์ข้าวหอมมะลิเกรดคุณภาพในถุงสีม่วงเนื้อข้าวไม่เละเหมาะสำหรับการหุงทั่วไปหรือทำข้าวต้ม ข้าวกล้องหอมมะลิ 100% เกรดคัดพิเศษในถุงสีแดงข้าวหอมกลุ่นหุงง่ายเพื่อสุขภาพที่ดี ข้าวขาว 100% ข้าวขาวคัดพิเศษในถุงสีฟ้าหอมระมุนน่ารับประทาน อุดหนุนข้าวไทยเพื่อชาวนาไทยอยู่ได้ ASTV อยู่คู่ประชาชนกินข้าว ASTV ตรามือ สนใจสั่งซื้อติดต่อ ASTV Call Center 026335353
ออดาสฉลองรางวัลสุดยอดผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผม 4 ปีซ้อน แจกสร้อยคอทองคำมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท ร่วมชิงโชคโดยตอบปัญหาลงบนคูปองในกล่องสินค้าออดาสรุ่น ชิงโชคทอง ส่งไปที่บริษัทลอริสจำกัด หมดเขตรับคูปอง 30 เมษายนนี้
ตึกที่สูงที่สุดในโลกไม่ว่าจะสูงสักแค่ไหน สักวันต้องมีตึกที่สูงกว่า รถที่เร็วที่สุด สักวันก็ต้องเป็นที่สอง และเครื่องบินลำใหญ่ที่สุด รองรับผู้โดยสารได้ 880 คนในวันนี้ แต่อนาคตคงไม่หยุดแค่นี้ และที่นี่จะพาคุณก้าวข้ามขีดจำกัดของคำว่าเป็นไปไม่ได้ ด้วยประสิทธิภาพของเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า ก้าวสู่โลกอนาคตด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่วิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต
ผมว่าพิงค์ผมว่าปิ๊ง
น้องปอยปิ๊งซีเน็ตค่ะ
เมล็ดข้าวทุกเมล็ดล้วนบ่งบอกเอกลักษณ์ของความเป็นข้าวไทย ข้าวหอมมะลิ 100% เกรดคัดพิเศษในถุงสีเหลืองทองหุงอร่อยหอมน่ารับประทาน ข้าวหอมทิพย์ข้าวหอมมะลิเกรดคุณภาพในถุงสีม่วงเนื้อข้าวไม่เละเหมาะสำหรับการหุงทั่วไปหรือทำข้าวต้ม ข้าวกล้องหอมมะลิ 100% เกรดคัดพิเศษในถุงสีแดงข้าวหอมกลุ่นหุงง่ายเพื่อสุขภาพที่ดี ข้าวขาว 100% ข้าวขาวคัดพิเศษในถุงสีฟ้าหอมระมุนน่ารับประทาน อุดหนุนข้าวไทยเพื่อชาวนาไทยอยู่ได้ ASTV อยู่คู่ประชาชนกินข้าว ASTV ตรามือ สนใจสั่งซื้อติดต่อ ASTV Call Center 026335353
ช่วงอร่อยง่ายทันใจสนับสนุนโดย
น้ำแกงพร้อมปรุงรสชาติไทยแท้รอยไทยทันใจอร่อยจริง
สวัสดีค่ะ เห็นแผ่นโรตีแบบนี้แล้วคุณผู้ชมนึกถึงอะไรบ้างคะ แต่คุณผู้ชมก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าแผ่นโรตีเนี่ยสามารถใช้ทำอาหารได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอาหารหวานหรือว่าอาหารคาวก็ทำได้อร่อยไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะเมนูโปรดของยุ้ยนั่นก็คือ แกงเขียวหวานเนื้อโรตีพริกสดค่ะแหน่คิดว่าทำยากใช่ไหมล่ะคะ จริงๆแล้วทำง่ายมากเลยล่ะค่ะ ไม่ต้องมีเวลาหรือว่าไม่ต้องมีฝีมือในการปรุงเลยนะคะ แค่มีผู้ช่วยพิเศษแบบยุ้ยไม่ว่าแกงไทยแบบไหนๆก็สามารถค่ะ และนี่ค่ะ ผู้ช่วยพิเศษของยุ้ยน้ำแกงเขียวหวานพร้อมปรุงรอยไทยค่ะ แค่กล่องเดียวนะคะ ก็อร่อยถูกใจโดยไม่ต้องปรุงรสใดๆเพิ่มเลยนะคะงั้นเรามาดูส่วนผสมกันก่อนดีกว่านะคะ นี่ค่ะ เริ่มจากเนื้อนะคะ แล้วก็มะเขือเปราะค่ะ มะเขือพวง พริกชี้ฟ้า ใบโหระพานะคะ แล้วก็พริกขี้หนูสวน และนี่ค่ะ แผ่นโรตีค่ะ และตัวช่วยสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือ น้ำแกงเขียวหวานพร้อมปรุงรอยไทยค่ะ วันนี้จะทำกันทานทั้งครอบครัวก็เลยต้องใช้กล่องใหญ่หน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมจะทานกันสักคนสองคนเนี่ยใช้กล่องเล็กก็พอค่ะ แกงเขียวหวานมื้อนี้สะดวกประหยัดเวลาแค่3 step เท่านั้นค่ะ ขั้นตอนแรกเทน้ำแกงเขียวหวานพร้อมปรุงรอยไทยค่ะ รอจนเดือดใส่ส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดลงไป คนให้เข้ากัน ไม่ต้องปรุงรสเพิ่มใดๆเลยนะคะ รอจนสุกก็สามารถตักรับประทานได้ทันที นี่ค่ะ เสร็จแล้ว ไม่ยุ่งยากอร่อยง่ายๆทันใจวิแบบนี้ จะให้ทำสักกี่เมนูก็ไม่เกี่ยงค่ะ มื้อต่อไปนะคะ อย่าลืมน้ำแกงพร้อมปรุงรสชาติไทยแท้ไว้ติดบ้านด้วยนะคะ รับรองว่าจะได้แกงไทยๆที่ทำง่าย แถมรสชาติอร่อยถูกปากคุณอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ยุ้ยก็ต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อำพลฟูด The Healthy Taste
รักตัวเอง ดูแลตัวเอง เลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคณิษฐาสลิมพิงค์คณิษฐาสลิมโก และคณิษฐาคอฟฟี่ ที่มีส่วนผสมของแอลกลูตาไทโอน
กลับมาคนในข่าวช่วงสุดท้ายนะครับเรากำลังอยู่กับประธานคณะกรรมการศึกษาการแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคประชาธิปัตย์กรรมการสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์คุณบัญญัติบรรทัดฐานนะครับเมื่อสักครู่เราคุยค้างกันถึงเรื่องยุบสภา คุณบัญญัติคิดว่ายุบสภาจะช้าจะเร็วเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวแปรอะไรบ้างครับขึ้นอยู่กับเงื่อนไขอะไรบ้าง
ผมคิดว่าหลายเงื่อนไขครับ คือขณะนี้ต้องยอมรับความจริงว่าความขัดแย้งในสังคมยังมีอยู่นะ
ใช่ครับ
การสลายการชุมนุมคราวที่แล้วนี่ แม้ว่าจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยอย่างไรก็แล้วแต่ผมคิดว่า เราก็คงยังไม่อาจมีความรู้สึกว่าการชุมนุมจะไม่มีอีก เพราะวันนี้ก็เริ่มก่อข้าวก่อตัวกันมาแล้ว
ใช่ครับ
พูดกันให้น่าตกใจหน่อยก็ต้องบอกว่าสงครามยังไม่สิ้นนะ
สงครามยังไม่สิ้น <laughs> ยังไม่สิ้นสุด
พักรบชั่วคราว
ครับ
ตั้งหลักชั่วคราว
จะแรงขึ้นกว่าที่ผ่านมาหรือเปล่า
แล้วยิ่งถ้าไปฟังเสียงแกนนำของผู้ชุมนุมบางคนถึงขนาดบอกว่าเปลี่ยนยุทธวิธีใหม่แล้วลงใต้ดินแล้ว ผมคิดว่าตรงนี้ยิ่งน่ากลัว
ครับ
ความรุนแรงมีสิทธิ์จะเกิดขึ้นได้ ตรงนี้ผมต้องห่วงฮะ ว่าในขณะที่ปัญหาในสังคมวันนี้การสู้รบปรบมือ ความพยายามที่จะเอาแพ้ชนะกันยังไม่จบลง
ครับ
แล้วถ้าเกิดมีประเด็นข้อขัดแย้งในเรื่องรัฐธรรมนูญขึ้นมาอีก แล้วสำคัญก็คือว่า ถ้าคณะผู้จัดทำรัฐธรรมนูญ ดำเนินการจัดทำ ในลักษณะที่สังคมข้างนอกรับไม่ได้ ความขัดแย้งก็จะเพิ่มสูงขึ้น
พรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้คิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ ดีที่สุดในแง่ของกระแสความนิยมเหรอครับ
คือถ้าผมคิดว่าถ้าเราทำการเมืองในลักษณะที่เห็นแก่ตัวตามสมควรวันนี้ ผมคิดว่ากระแสความนิยมของตัวนายกรัฐมนตรีของเรานี่อยู่ในเกณฑ์ที่จะเรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ดี
ก็ต้องยอมรับครับ
ก็คงต้องยอมรับเช่นนั้นได้
เพราะว่าถ้าปล่อยไปเนิ่นนานกว่านี้เนี่ยอาจจะเจอปัญหาใหม่ๆก็ได้นะฮะ
แต่ว่าในขณะเดียวกันผมคิดว่าการยุบสภาเร็วๆนี้คงไม่ใช่คำตอบที่ดีสำหรับประเทศแน่นอนเพราะว่าประการแรกก็คือว่าในขณะที่ความขัดแย้งยังดำรงอยู่
ครับ
ผมยังนึกไม่ออกว่าภาพของการไปหาเสียง ในภูมิภาคต่างๆนี่จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยได้อย่างไร พรรคนี้ไปที่นั่น